ทุนการศึกษาพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของการพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ จึงทรงสนับสนุนการศึกษาแก่ประชาชน ตั้งแต่เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร โดยมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยมีพระมหากรุณาธิคุณให้นำพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลมาสร้างโอกาสแก่เยาวชนไทยที่ประพฤติดี ผลการเรียนดี มีความมานะอุตสาหะในการศึกษา ต่อมาเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร โดยทรงรับเป็นองค์ประธานกรรมการ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นำโครงการทุนการศึกษามาอยู่ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการส่งเสริมสนับสนุนเด็กและเยาวชนไทย รวมถึงสามเณรทั่วประเทศที่มีผลการเรียนดี ประพฤติดี มีคุณธรรม แต่ขาดโอกาสให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันได้มีการปรับปรุงหลักการ แนวคิด แนวทางการดำเนินงานโครงการทุนการศึกษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลยิ่งขึ้น ตามพระบรมราโชบาย มีการทำสัญญารับทุน โดยให้ผู้รับทุนเข้ารับการฝึกและพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาที่รับทุน เพื่อบ่มเพาะให้เป็นคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องดีงาม มีจิตอาสา ที่สำคัญเป็นการเพิ่มพูนทักษะการเรียนรู้ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพอย่างรอบด้าน